นะผมก็ใส่ลัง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 
ม
แล้วก็เก็บอยู่อย่างนั้นแหละ ชัยนาทมาก็มาดูแปลงเอาดูแปลงโอเคสัมภาษณ์โอเค ผมไม่แพ้ตรงไหนรู้ไหม ไอฉีดยาไม่ใส่รองเท้า
อ๋อ
อืม
แต่มันมันใส่ไม่ได้ตามธรรมชาติของมันอะ
อืม ใช่
ถ้ามันเนี่ยมันเปียกอะ
ถ้าดินเละ
เราเดินไม่ได้เราหงายท้องหล่นไปหลังหักไม่คุ้มหรอก
อ๋อ
แต่ไอใส่รองเท้านี่หลอกทุกคนน่ะ
อืมอ่ะหลอกหนูด้วย
เพราะส่วนใหญ่ทุกคน
หลอกหลอกจริง
เพราะจริงๆแล้วก็ไม่ใส่
เพราะว่ามันเป็นสภาพกายภาพมันไม่ให้
อื
อืม
แต่แต่ถ้าเราบอกไม่ใส่รองเท้า
ม
อืม
เนี่ยเราตกหมาตายทุกคนเลย
แล้ว
อืม
แล้วถ้าฉีดยาเยอะๆอย่างนี้แล้วลุงไม่ไม่แพ้หรือไม่เวียนหัวไม่อะไรเหรอคะ
ก็อย่างอย่างที่พูดคือหนึ่งป้องกัน
เป็นไหมลงยาเยอะ
นะสองอยู่เหนือลมสามอิ่ม
ๆอืม
ต้องอิ่ม
เคยเช็คร่างกายไหมครับ
อ๋อ
เอ
ตรวจสาร่พิษอะไรใน
อร่างกายเช็คครับ
ตรวจสารพิษในเลือดในอะไรไหม
ตรวจสารพิษในเลือดเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม
เสี่ยงครับ
อืมอืม
อืม
เสี่ยงครับกลุ่มเสี่ยง
อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ครับ
ใช่
แต่แต่ว่าพอ
และและยังและยังคิดอยากจะหยุดใช้สารเคมีอยู่ไหมครับ
เอ่อหยุดไม่ได้ถ้าหยุดตรงผมต้องเลิกทำถูกไหม
อื ม
ถ้าหยุดนี้ต้องเลิกเลยคือ
แต่เบานิดนึง
คือคือ คืออย่างนี้ชุดที่ผมเสี่ยงเนี่ยผมทำแบบเต็ม steam เลยเกือบ เกือบสี่สิบไร่ ผมไม่มีเวลาพัก
เนี่ยก่อน
คือฉีดทุกวัน
คนเดียวอะครับ
คนเดียว
ไม่มีลูกจ้าง
จ้างไม่ได้ จ้างฉีดไม่ทั่ว
ก่อนที่ลุงจะฉีดยาไม่ว่าจะเป็นโรคหรือแมลงอะไรเงี้ยได้ลองสำรวจดูก่อนไหมคะว่ามันมีชนิดไหนแมลงชนิดไหนหรือว่าเป็นโรคชนิดไหนอะไรเงี้ย
สำรวจครับถ้าไม่สำรวจไปฉีดไหมเสียตังค์
อื
ถ้าเราปวดหัวไปกินยาแก้ปวดท้องหายไหม
ม อืม
นะมันต้องอย่างนี้
แต่ว่ารู้จักเนอะว่าแมลงของเรามันมีอะไรที่ลงอย่างเพลี้ยไฟอย่างอะไร
โอ้ยไม่ต้อง ผมไม่ใช่โม้หรอกผมรดน้ำไปเนี่ยผมรู้เลยเป็นอะไรใช้อะไร
อ๋อดูจากอาการของพืช
ครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าผมไม่ได้รดน้ำสองวันเนี่ยผมจะนอนไม่หลับแล้ว
อืม
ผมผมไม่รู้
อืม
เพื่อผมเป็นอะไร
คืออาศัยสังเกต
อ่าถ้าถ้าเรารดน้ำเนี่ยเราก็เดินไปเราก็ดูไปเออมันเป็นอะไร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 
คือส่วนใหญ่ จะอืม
แล้วเราจะเช็คเราจะเราจะทันทันโรค
เคยอบรมนั่นอยู่ว่าเราใส่อะไรไปถ้าเขา อืมถามเขา